はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso 2 New Genesis ครับและในคลิป Tip and Trick ใน part นี้นะครับก็เกิดมาจากเจ้าสิ่งที่เพิ่งจะตกลงมาเมื่อตะกี้นี้นะครับนั่นก็คือตัวเศษหินจากภูเขาไฟลาวานั่นเองนะครับซึ่งผมจะติดเรียกว่ามันเป็นอุกกาบาตนะซึ่งเนี่ยมันจะเป็น object ที่เราสามารถปาโจมตีสร้างความเสียหายกันได้ซึ่งใน patch ตอนนี้นะครับตัว quest หอคอยลอยฟ้าลูเชียหลุดนั้นมันจะเป็น quest ที่ในบางวันมันจะมี buff ที่มันจะสามารถช่วยเพิ่มอา damage จากการปา object พวกนี้กันได้แล้วมันก็จะมีเจ้าตัวเศษหินพวกเนี้ยตกลงมากันอยู่เรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนเลยที่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเศษหินพวกนี้นะครับมันจะมีการปา damage ที่แตกต่างกันอยู่ด้วยนะก็จะมาสอนกันในคลิปนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็สำหรับตัวเศษหินภูเขาไฟพวกนี้นะครับถ้าหากว่าเราทำการหยิบมันมาเราก็ทำการปาโจมตีใส่มันก็จะมีการสร้างความเสียหายลักษณะแบบนี้นะครับซึ่ง damage ที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะแบบหลักพันหลักหมื่นกันเลยแต่ว่ามันจะมี damage อยู่สอง phase ด้วยกันนะครับซึ่ง phase ที่ว่าเนี่ยก็คือจะเป็นเวลาของเจ้าตัวหินพวกนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปหาเป้าหมายก่อนโอเคเจอเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับ damage ที่มาจากตัวหินภูเขาไฟพวกนี้นะครับถ้าหากว่าเรารีบปาตอนที่แบบมันยังไม่ได้ร้อนเนี่ยมันจะมี damage ที่เบาลงไปนะครับแต่ถ้าหากว่าเราแบบเห็นเป็นไฟแบบนี้เนี่ยแล้วทำการปาโจมตีจะเห็นว่า damage นั้นมันจะขึ้นแบบเป็นหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราทำการปาแบบตอนแบบปกติบ้างล่ะอันนี้เป็นหินที่มันจะเห็นว่ามันจะแบบมีไฟขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับคือเราต้องให้ตัวหินเนี่ยมันมีไฟขึ้นมาสักนิดนึงก่อนแล้วเราก็ทำการปาโจมตีมันจะเป็น damage ที่ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าหากว่าแบบว่าอะไรนะตัวหินตกมาปุ๊บเราทำการหยิบมาเลยแล้วปาใส่ ก็จะเห็นนะครับว่า damage ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแบบแค่ประมาณหลักพันเท่านั้นเองแต่ถ้าหากว่าช่วงเวลาของหินเนี่ยมันเริ่มร้อนแบบนี้เราก็ทำการปาโจมตีใส่เนี่ย damage มันจะขึ้นมาเป็นแบบหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับก็คือมันจะดูที่ตัวหินตรงนี้นะครับถ้าหากว่ายังเป็นแบบปกติยังไม่มีไฟขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็น damage ขั้นแรกที่ยังเบาอยู่แต่ถ้าหากว่ามีไฟขึ้นมาแบบนี้ทำการปาโจมตีใส่ปุ๊บ มันก็จะมี damage ที่แรงขึ้นนะครับแต่ผมเผลอไปปาใส่บ่อเฉยเลย <laughs> ขออภัยนะครับอ่าถ้าหากว่าเราหยิบแบบทันทีนะหยิบทันทีแล้วก็ปาอ่าไม่มีเป้าหมาย อ่าตัวหินตกลงมาในทันทีนะครับทำการหยิบแล้วก็ปาใส่ตัวแร่ ก็จะเห็นว่า damage เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกร้อย ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าหากตัวหินเนี่ยมีไฟขึ้นมาแบบนี้แล้วแล้วเราก็ทำการปาโจมตีใส่แร่เหมือนเดิมก็จะเห็นว่าจากเมื่อกี้ หนึ่งหมื่น ต้นๆกลายเป็น หนึ่ หมื่นแปดพัน กันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอหินภูเขาไฟพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งจากในโซนของสุเทีย หรือว่าจะเป็นในตัวหอคอยลูเชียลูเนี่ย ก็ขอแนะนำว่าให้ทำการหยิบมันตอนที่มีไฟขึ้นมา หรือทำการถือสักพักหนึ่งเนี่ย ก็จะได้ damage เหมือนกันนะครับ คือหินเนี่ยเราจะถือได้แค่ประมาณสักสิบกว่าวินาที แล้วก็ถ้าหากว่ามันเข้าโซนสิบสุดท้ายแล้วก็เห็นว่าแบบมีไฟขึ้นมาก็จะเป็น damage ที่แรงได้แบบนี้นะครับ อาจจะเห็นว่าเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน เหมือนกันนะครับ อ่ะแล้วก็ถ้าหากว่าเราแบบอ่าปล่อยทิ้งไว้ ปล่อยทิ้งไว้จนกว่าจะมีไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ปาโจมตีใส่ ก็จะเห็นว่าได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหากมันเป็นลูกที่เพิ่งจะตกลงมา แล้วก็ทำการปาใส่เนี่ย มันจะยังเป็นแบบ damage ขั้นแรกนะครับ อ่ะตกลงมาหน่อย หยิบขึ้นมาแล้วก็ปาโจมตีใส่ได้เลย ก็จะเห็นว่ามันจะเป็น หนึ่งหมื่นหกร้อย นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปทำการเจอกับตัวบอสอันเนี้ยประเด็นมันจะอยู่ที่ห้องบอสของตัวหอคอยนั่นเองนะครับ ที่แบบว่าไอตัวหินเนี่ยมันจะตกลงมากันเยอะมาก ซึ่งถ้าเราทำการรีบหยิบและรีบปาเลย อันนั้นน่ะมันจะเป็น damage ที่มันยังไม่สุด เราจะไม่ต้องแบบว่าปล่อยให้แบบรอสักนิดนึงก่อนที่จะสามารถปาแล้วก็สร้างความเสียหายแบบรุนแรงนั่นเองนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของเจ้าตัวหินภูเขาไฟพวกนี้นะครับ นั่นก็คือตัวอาวุธเนี่ยก็มีผลต่อ damage ด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อกี้นี้ผมใช้ตัวอาวุธซีรีส์ฟาชูเมรุหรือก็คือเวอร์ชูเมลนะครับ ใช้ในการโจมตี test ให้ดูนะ มันจะเป็นอาวุธที่โจมตีติด cri ทุกครั้งก็เลยเอามาทำการทดสอบนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันจะมี base พลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด หน่วยนะครับ แต่ทีเนี้ยผมจะมาลองใช้อีกอันหนึ่งบ้างก็คือตัวอาวุธซีรีส์โลเซรามุหรือซีรีส์รียานะครับ ที่มี base พลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด กันเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทำการ test แบบตัวอาวุธซีรีส์อ่าเวอร์ชูเมลกันก่อนกันละกันนะ ถ้าหากว่าหยิบแบบตอนแบบมีไฟร้อนๆเลยเนี่ยทำการปาใส่แร่ อ่ะก็จะเห็นว่ามี damage อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วถ้าหากว่าทำการเปลี่ยนเป็นอาวุธตัวนี้ทำการหยิบหินขึ้นมา แล้วก็รอมันจนกระทั่งร้อนนะครับ อ่ะเมื่อร้อนเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการปาใส่ตัวแร่ อ่ะก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อตะกี้นี้เนี่ยมันเป็นการโจมตีที่ไม่ได้ติดคีย์แล้วก็ damage ที่ขึ้นมาเนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดพัน เห็นจะได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการโจมตีที่แบบมันไม่ได้ติด critical อะไรนะ อ่ะเราก็ทำการถือไว้รอจนกว่าไฟจะขึ้นแล้วก็ปาเนี่ยครับได้ประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย กว่าๆก็คือยิ่งอ่ามีอาวุธที่แบบพลังโจมตีสูงเนี่ยก็จะมีผลต่อการที่เราปา damage ไปมากขึ้นกันด้วยนะครับ แล้วก็รอจังหวะที่ตัวหินเนี่ยมันเริ่มร้อน แล้วก็ทำการปาไปก็จะเป็น damage ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ดูสิประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าๆตลอดเลย แต่ถ้าหากว่าติดคีย์เนี่ยน่าจะแรงกว่านี้สองรอบนะ <laughs> พูดเยอะเกินนะครับ กลับมาทีนึงนี่คือโดนภูเขาไฟแบบว่าระเบิดใส่หน้า คือนี้ถ้าหากว่ามันหมดเวลาเนี่ยมันจะมีการสร้าง damage โดยรอบก็จะโดนเราไปด้วยเช่นกันนะครับ โอ้ เดี๋ยวนะ damage เมื่อกี้นี้สองหมื่นเจ็ดเลยเหรอ <laughs> เมื่อกี้แบบเป็น damage ติดคีแบบบังเอิญบังเอิญพอดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้จะว่าผมปาใส่แร่ตัวเดิมหรือเปล่านะ คืออันนี้ถ้าเป้าหมายมีการอ่าเปลี่ยนอะไรนะแบบตัวแร่เนี่ยมันเป็นคนละชนิดกันก็จะมี damage ที่แตกต่างกันไปได้นะครับ แต่เมื่อกี้จะเห็นว่า damage เนี่ยขึ้นเป็น สองหมื่น กว่ากว่ากันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าหากว่าใครที่อยากได้แบบ damage ดีๆเนี่ยก็ต้องหาอาวุธที่แบบดีๆเนี่ยมาใช้งานกันด้วย แล้วก็หยิบอาปาโอ้นี่ไงสองหมื่นเจ็ด โอ้โห damage ที่แบบดีกว่าตัวอะไรนะเวอร์ชูเมลูเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวขอลอง test หน่อยสิ กลับมาเป็นเวอร์ชูเมลูอีกรอบนึงทำการปาใส่ตัวแร่อันนี้เลยว่าดูโอโลไม ได้มาสักหมื่นแปดหมื่นเก้านะครับ คือที่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอาวุธที่มันจะแบบมี potential ที่แบบว่าเป็นการลดพลังโจมตีลงไปนั่นเองนะครับ เพราะใช้เวลาที่เอาไปปาโจมตีใส่อะไรหรือทำความเสียหายเนี่ยอ่าข้อดีก็คือมันเป็นแบบการโจมตีติด critical แต่ก็มีการลดพลังโจมตีลงไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราได้อาวุธที่แบบมีบวก potential เยอะๆ พลังโจมตีเยอะๆเนี่ยก็จะมีผลต่อการปา damage ใส่ของเรากันด้วยนะครับอ่านี่ก็จะเป็นข้อมูลที่มาพูดถึงกันในคลิป Tip and Trick ใน part นี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวอาเศษอุกกาบาตเศษภูเขาไฟลาวาที่เราสามารถเอาไปปาโจมตีใส่กันได้ ซึ่งถ้าหากว่าเราถือมันตอนที่มีไฟปะทุขึ้นมาแล้ว ก็จะเป็น damage ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ก็เป็นประโยชน์อย่างมากในตอนที่ไปลงตัว quest หอคอยลูเชลูในวันที่มี buff ในเรื่องของการปา object พวกนี้ก็สามารถเอาไปใช้กันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน